ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่เซ็นทรัลพาร์คนะคะ เป็น park สาธารณะ ที่เก่าแก่ที่สุดในอเมริกาเลยเชียว ยังเป็นจุดที่ถูกใช้เป็นที่ถ่ายหนังหลายเรื่องมากที่สุดในโลกเลย ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ Central Park นะคะ EP นี้ก็จะเป็น EP Summer ในนิวยอร์กแล้วเราก็จะพาไปดู Things to do in Central Park นะว่ามา Central Park อ่ะเราควรจะไปทำอะไรบ้างเป็นกิจกรรมที่ทั้งฟรีและก็ทั้งเสียเงินรวมๆกันไปเนาะ เรารู้ไหมคะว่า Central Park อ่ะเป็น park สาธารณะ ที่เก่าแก่ที่สุดในอเมริกาเลยเชียวแม่รู้ไหมว่า Central Park ใหญ่ขนาดไหน สมมุติว่านิวยอร์กมีพื้นที่ตั้งแต่ถนนที่ 1 ถึงถนนที่ 200 กว่าๆเนี่ยรวมทั้งหมดน่าจะประมาณ 300 ถนนได้มั้งเซ็นทรัลพาร์คกินพื้นที่ตั้งแต่ถนน 59 ถึง 110 ก็คือกินพื้นที่ไปแล้ว 51 ถนนเลยนะ ยังเป็นจุดที่ถูกใช้เป็นที่ถ่ายหนังหลายเรื่องมากที่สุดในโลกเลย ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ 530 กว่าเรื่องแล้วค่ะ หนังที่ดังๆที่เป็นที่รู้จักกันนะคะ ก็เช่น The Adventure Home Alone Enchanted ที่เป็นแบบว่าการ์ตูนเจ้าหญิงดิสนีย์แบบมาเต้นกันตรงสวนเซ็นทรัลพาร์คเนาะแล้วหนังไทยก็คือเรื่องกุมภาพันธ์ ด้วยความใหญ่แล้วก็ต้นไม้เยอะของเซ็นทรัลพาร์คเนี่ยเซ็นทรัลพาร์คก็เลยถือว่าเป็นปอดของเมืองนิวยอร์กที่วุ่นวายเต็มไปด้วยควันรถแล้วก็เต็มไปด้วยถนนเลยเนาะอยู่ๆมันก็เหมือนแบบว่าเป็นพื้นที่สีเขียวอยู่กลางใจเมืองเลยเขาก็เลยเรียกว่าเป็น ปอดแห่งมหานครนิวยอร์กแล้วเดี๋ยวถ้าพร้อมแล้วเราพาไปดูกันเลยดีกว่าว่ากิจกรรมในเซ็นทรัลพาร์คที่อยากชวนมาทำมีอะไรบ้างเริ่มจากกิจกรรมฟรีกันก่อนดีไหมโอเคไปเต้นก่อนเลยตอนนี้ไป
คือดนตรีเปิดหมวกมีเยอะมากเลยมีทั้ง ดนตรีมีทั้งเล่นแซกโซโฟน <laughs> ได้ไปร่วมเต้นกับเขาด้วยแหละ <laughs> สนุก
แล้วกิจกรรมต่อไปนะคะ เป็นกิจกรรมที่ต้องไปหาที่เงียบๆทำนั่นก็คือกิจกรรมการไปให้อาหารน้องกระรอกกัน ไปดูว่ากระรอกที่เซ็นทรัลพาร์คอ่ะมันเป็นมิตรและสามารถให้อาหารด้วยได้ด้วยมือขนาดไหน ใช่ไหมแม่ ขออุปกรณ์หน่อย
ได้มา3 เม็ด
<laughs> อันนี้นะคะ ถ้าอาหารที่ให้กระรอกนะจะเป็นพวกอัลมอนด์หรือว่าเป็น peanut เป็นอะไรอย่างเงี้ยน้องกินหมดเลยมาเร็วไปหาที่เงียบๆเร็ว น้องอยู่ไหนนะ แล้วทางเดินที่เราอยู่ตรงนี้นะคะ ชื่อทางเดินว่า The Mall มันเป็นทางเดินที่กว้างที่สุดใน Central Park แล้วก็เป็นทางเดินที่เขาเรียกว่ามันเป็น straight line อ่ะมันก็คือเป็นลายเส้นตรงที่สุดใน Central Park แล้ว เพราะว่าที่อื่นอ่ะมันก็จะเป็นเนินคดเคี้ยวคดเคี้ยวคดเคี้ยวอะไรอย่างนี้เนาะก็จะไม่มีทางตรงเลยทางเดินตรงๆเลยเนาะ ปะ อันนี้ไม่ที่พูดมานี่คือไม่นับพวกทางที่รถผ่านได้นะ ทางที่รถผ่านได้ก็คือเป็นเส้นตรงอะไรถูกแล้ว แต่อันนี้มันเป็นแบบว่า ทางเดินจ้า ก็เป็นที่ที่เหมาะจะให้อาหารกระรอกที่สุดเพราะน้องกระรอกเยอะมาก ขอสัมภาษณ์หน่อยนะคะ <laughs> ทำไมถึงไม่เลือกกินเลยทำไมถึงไม่เลือกกินเลย เอ้ยลดน้ำหนักยังไงดีกว่าหน้าหนาวที่แล้วยังอ้วนอยู่เลยทำไมคือหน้าร้อนปีนี้เหลือตัวนิดเดียว กิจกรรมต่อไปนะคะ ก็คือการมาหาคุณลุง Bubble Guy นั่นเอง คือถ้าใครที่แวะมาเจอที่เซ็นทรัลพาร์คเนี่ยลุง Bubble Guy ที่เป็นคนเป่าลูกโป่งฟองสบู่ก็จะฮิตมากเลยนะและไอชอบลุงคนนี้ที่สุดเขาจะอยู่ตรงนี้ประจำเลย ก็คือปลายทางเดินของเดอะมอลล์เนาะแกทำสวยทำใหญ่และแกก็ใจดีไม่ขูดรีดที่สุด แต่ถ้าใครที่แวะมาเล่นมาถ่ายรูปกับแกก็ต้องหยอดเงินให้หน่อยเนาะเพราะว่าคน ที่เขาจะสามารถมาออกโชว์ได้อะไรเงี้ยเขาต้องมี license ในการที่เหมือนโชว์เขาแต่เขาก็ต้องเสียค่า license อาจจะเป็นรายเดือนรายปีอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็เป็นอาชีพของเขาเนาะ เราก็ต้องสนับสนุน Oh wow, can I try it?
Sure. Excuse me. Excuse me. Did you guys run away from home? Back up a little, please.
<laughs>
You want to? What's your name?
Shaya.
Feed the squirrel.
Oh, you have anything else I can feed?
This one is called Mr. Bubbles. Come over here. Get on the video. Come right here. Okay. Gesture like this. You'll come to you.
<laughs>
Hand it to them. Oh, never mind. All right. Shaya. Take these two sticks
Okay.
together, up high, open slowly all the way out.
And the wind is blowing that way, yeah.
Come, come stand over here next to me. Keep it together, point as high as you can. Open slowly,
Open up.
open wide, walk backwards, walk backwards.
แล้วจุดต่อไปนะคะ เราจะพาทุกคนไปจุดที่เป็นที่ที่ถ่ายหนังหลายเรื่องมากที่สุดก็ตรงจุดน้ำพุนั่นเองค่ะปาตามลงมาเลยดีกว่า ฉะนั้นใครที่มาแถวนี้นะคะ กิจกรรมที่ต้องมาทำก็คือมาถ่ายรูปแล้วก็มาทำตัวเป็นแบบว่าเป็น main character ใน movie อะไรอย่างนี้เนาะมาแบบว่าเหมือนมาเดินเล่นแล้วก็ใส่หูฟังฟังเพลงเหมือนเราอยู่ฉากในหนังเดี๋ยวเราไปดูภาพประกอบฉากในหนังของไอกับแม่ดีกว่าปะ Row, row your boat. Oh my God, we're going to hit. เป็นกิจกรรมที่ต้องออกแรงหน่อยค่ะ นั่นก็คือกิจกรรมพายเรือในเซ็นทรัลพาร์คเป็น
งัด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 
เอ้างัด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 ไอ้จะชนแล้ว เดี๋ยวขอหยุดก่อน เป็นกิจกรรมหนึ่งกิจกรรมนะคะ ที่ฮิตมากในฤดูร้อนเนาะเพราะว่าเรือตรงนี้สามารถพายได้เฉพาะเดือนเมษายนถึงเดือนพฤศจิกายนเนาะแล้วก็ค่าพายอยู่ที่ 20 เหรียญนะคะ นั่งได้ทั้งหมด 4 คน แล้วก็ จ่ายด้วยเงินสดเท่านั้น โอ้ยตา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 ยเอ้ยไอก็พายเก่งเหมือนกันนะแม่ <laughs> ก็คืออยู่ตรงน้ำตกเลยเนาะอยู่ตรงน้ำพุเลยเนาะตรงเนี้ยแล้วก็มีร้านอาหารด้วยนะคะ ข้างหลังเป็นร้านอาหารชื่อว่า Boat House เราก็มาเช่าเรือกับของร้านอาหารนี่แหละ แล้วก็พาย อันนี้คือฤดูร้อนมาเย็นๆหน่อยก็จะได้บรรยากาศชิลๆเนาะถ้ามาพายร้อนร้อนๆตอนกลางวันก็ว้ายติดกิ่งไม้อะ มาพายตอนกลางวันก็จะ ถ้าพายตอนกลางวันก็จะไอ้นี่หน่อยก็จะร้อนหน่อย แล้วถ้าใครที่มาเดือน October หรือ November อย่างเงี้ยก็มาพายใบไม้เปลี่ยนสีก็สวยอยู่ เดี๋ยวจะพายไปลอดสะพาน เขามีเวลาให้เราพายแค่1ชั่วโมงนะ เพราะว่าเราจ่ายค่า deposit เรือไปด้วย 20 เหรียญถ้าเอาเรือมาคืนไม่ทัน1ชั่วโมงอ่ะ ก็จะ เสียค่าปรับ แล้วสะพานข้างหลังเรานะคะ ก็มีชื่อว่าสะพานโบนั่นเองเป็นสะพานที่คนชอบมาถ่ายรูปแบบว่าพรีเวดดิ้งถ่ายภาพอะไรอย่างเงี้ยเนาะภาพงานแต่งภาพอะไรทั้งหลาย เรามาชมสะพาน แล้วเราก็พายกลับเถอะไม่ไหวแล้วทำไมคนอื่นเขาพายดูง่ายจังเลยทำไมเราพายแล้วเป็นแบบนี้ ไม่ไหวแล้ว แล้วใครที่คิดจะมาพายตอนเที่ยงอ่ะ คิดได้ยังไงคิดได้ ไม่เอาแล้ว อันนี้คือทุ่มครึ่งแล้วนะเนี่ย โอ้ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว แม่เต่ามันยังว่ายน้ำเร็วกว่าไอพายเรืออีกอะเมื่อกี้มันว่ายแซงเราไปแล้วอะ
เต่ามันหัวเราะ
เมื่อกี้มันว่ายแซงเราไปแล้ว เราก็มาสลับกันว่านะคะ ขากลับให้แม่พายกลับไม่รู้จะกลับถึงหรือเปล่า ไหนไหน
หายมาอยู่นี่แหละ นอนมาอยู่กลางน้ำนี่แหละ มีแอปเปิลอยู่คืออาหาร น้ำมันสีเขียวมรกต
เดี๋ยวเราจะเอาเรือเข้าแล้วนะคะ ต้องถอยหลัง เพราะว่าต้องเอาทางหัวแหลมเข้า เดินตามมา ตอนนี้ก็เริ่มฟ้าก็เริ่มมืดกันแล้วนะคะ ใครคิดว่าถ้าฟ้ามืดแล้วจะไม่มีอะไรให้ทำในเซ็นทรัลพาร์คใช่ไหม ไม่ใช่ คิดผิดแล้วค่ะ ตอนนี้เรามีกิจกรรมต่อไปที่เราจะไปทำ ถ้าทุกคนอาจจะได้ยินเสียงแว่วๆแล้วใช่ไหม กิจกรรมต่อไปที่เราจะไปทำนั่นก็คือกิจกรรม Roller Blade Disco นะคะ เขาเปลี่ยนลานไอซ์สเก็ตอะที่แต่ก่อนตอนหน้าหนาวมันเป็นลานไอซ์สเก็ตใช่ไหม ตอนนี้พอหน้าร้อนแล้วเขาเปลี่ยนให้เป็นลาน Roller Blade เนาะ แล้วก็เป็นแบบว่ามีเพลงมีดีเจเป็นดิสโก้นิดๆหน่อยๆ พร้อมหรือยังคะแม่ไป Thank you. อันนี้เราก็มาเช่ารองเท้านะคะ เพราะว่าเราไม่มีรองเท้า roller blade เป็นของตัวเองเนาะหรือแม่มี <laughs> Thank you.
อ่ะเบอร์7เหรอ
ใช่เพราะเขาบอกว่ามันเป็นไซส์ผู้ชายเราก็เลยต้องใส่เบอร์ 7ทั้งคู่
อ๋อ
Alright, thank you. มาอันนี้
Do I do? Do I do? What you do? What I do? My girl, you can turn your record off. It won't cost you nothing but a penny, and you'll have a call. I know I.
Thank you for skating, vibing, and partying with us here at the Disco Aces. Have a great night, and don't forget to keep the good times rolling. We hope to see you again very, very soon.
ราตรีสวัสดิ์เซ็นทรัลพาร์ค bye.